สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้สองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเลยด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงท้ายด้านล่างนี้ครับ add ไลน์ ไอ ดี มาหามาถามค่าครูได้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็เพิ่มโปรโมชั่นให้ด้วยก็คือคลิปที่แล้วบอกว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนถึงวันที่สิบพฤศจิกายนใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ลดให้เหลือ ถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับเป็นวัน deadline เป็นวันสุดท้ายนั่นเองครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วเหลือเวลาอีกแค่สี่วันก็รีบ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะราคาพิเศษในช่วงนี้ ช่วงนี้เงียบมากไม่รู้เป็นไร คือแบบ ไม่ใช่แค่ผมนะ ทุกคือแบบ เซเว่นก็เงียบ มีอยู่เซเว่นหนึ่งคือไม่มีคนสักคนอะมีแต่ผมเดินเข้าไปกับพี่ชายอะเดินเข้าไปซื้อของอะคือแบบโห คือมัน เศรษฐกิจมันแย่ขนาดนี้แล้วเนาะ แต่ว่าก็มีคำตอบของนายกแล้ว แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้จริงๆหรือเปล่า แต่ว่าเอาเป็นว่าหมื่นหนึ่งอ่ะ นายกได้บอกว่ามัน เป็นจริงแค่นี้อะไรประมาณนี้ครับ แต่ตามจริงอ่ะผมก็ไม่ได้อยากจะได้หรอก ถ้าเผื่อเขาไม่ทำโครงการนี้ แต่ถ้าเขาทำโครงการนี้ก็อยากได้ เพราะว่ายังไงจะเป็นหนี้เป็นอะไรก็แล้วแต่ เราก็อย่างน้อยเราก็ได้ไง อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าตอนนี้เดือดร้อนจริงๆครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดกรรมในด้านดี แต่ผมจะ โพสต์ไว้เนี่ยเขียนว่าภพเรือนที่ดีนะครับ ในดวงชะตาของเราที่เราควรจะรู้เอาไว้ คำว่ารู้ไว้เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้รู้ตัวตนของเรา เราทำอะไรเราหยิบจับอะไรเราจะได้เข้าใจนะครับ ส่วนแก้ไขหมายความว่า ถ้ายังไม่ได้ให้แก้ไขมันจะได้ได้ตามที่พูด เพราะมันเป็นสิ่งที่ดีถูกไหมครับ อะไรประมาณนี้ อันนี้อธิบายมากเลยสำหรับคนพฤษภให้ฟังเนาะ เป็นราศีเดียวกันแต่เป็นราศีนะครับ ไม่ใช่ลัคนา ตนุราศีพฤษภจะทางทิศเฉียงทางตะวันตกเนี่ยนะครับ ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ อืม ตะวันตกเฉียงเหนือ ใช่ ตามจริงอ่ะ ทิศของราศีพฤษภหรือ เขาเรียกว่าตำแหน่งราศีพฤษภครับ ก็คือตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ก็คือเป็นธาตุทองในในโหราศาสตร์จีนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ คำว่า symbol ก่อน คืออย่างนี้ symbol คือรูปลักษณ์คือสัญลักษณ์ใช่ไหมครับ ของ น้องวัวเนี่ยนะครับ คืออย่างนี้ เราต้องดูสัญลักษณ์ก่อน เพราะลักษณ์สัญลักษณ์เนี่ยสำคัญกับเรา แล้วมันคือตัวตนของเราจริงๆครับ แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าเราจะไปพ้องกันนิสัยของ สัตว์โลกนะครับ อย่างนักษัตริย์ของจีนเนี่ยก็จะเป็นนักษัตริย์ทั้งหมด ก็คือหมายถึงเป็นสัตว์ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่คนเลยสักอย่าง แต่ในราศีจักรเนี่ยยังมีคนบ้าง มีสัตว์บ้าง เป็นแยกเป็นสัตว์น้ำสัตว์บกนะครับ แล้วก็ยังมีแมลงอีกหนึ่งราศีอย่างเงี้ยครับ อ่ะดังนั้นเนี่ยคือนิสัยมันไปสอดคล้องกัน มันก็คือเขาก็เลยตั้งว่าเป็นน้องวัว ราศีพฤษภจึงเป็นน้องวัว ก็คือดื้อรั้น เป็นคนดื้อรั้น คำว่าดื้อรั้นหมายความว่าอะไร หมายถึงเวลาพวก เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่จะไปต้อนวัวแล้วกันเนาะเราไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเอาไปว่าคนที่จะไปต้อนวัวเนี่ย เขาก็จะดึงไปทางหนึ่งไอ้วัวก็จะ แบบ เรียกว่าสะบัดเนาะอ่ะนะครับสะบัดไปสะบัดมาไม่ยอมไปจะไปอีกด้านหนึ่งอย่างเงี้ยครับนี่ก็คือความดื้อรั้นคือตามจริงอ่ะวัวเขาไม่ได้ยอมให้ให้คนมาจูงจมูกง่ายๆนะแต่ว่าที่มันยอมเพราะว่ามันเจ็บมันก็ต้องไปอ่ะถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นนะครับว่าวัวเป็น เขาเรียกว่า นักษัตริย์ที่ดื้อนะครับแล้ววัวก็คือแทนความดื้อไปเลยแล้ววัวเนี่ยต้องเป็นวัวตัวผู้ด้วยไม่ใช่วัวตัวเมียนะครับเป็นวัวตัวผู้เพราะว่ามันจะบอกว่ามันดื้อดื้อนะครับเพิ่มความว่าดื้อเข้าไปเพิ่มอีกนะครับเข้าตัวเลยตัวเมียจะดื้อน้อยๆตัวผู้จะดื้อเยอะๆเพราะว่าวัวบางทีมันก็ขวิดกันนะอะไรประมาณนี้เอาเขาขวิดกันเนี่ยก็มีดังนั้นเนี่ยคล้ายๆวัวกระทิงก็ได้คือมันจะมีสองอันนะหนึ่งคือวัวเพราะเราจะเข้าใจมากกว่าแต่มันจะมีอีกหนึ่งก็คือกระทิงคนจีนเนี่ยจะชอบทำปีนักษัตริย์ อ่าฉลูคือของผมเนี่ยเป็นปีฉลูเออฉลูนี่ไม่ใช่บัวนี่ก็ผมฉลูนี่ก็ผมเหมือนกันนะครับก็คือว่าไงว่า เป็นราศีที่คือผมเป็นคนที่ดื้อมากเพราะว่าได้วัวมาสองราศีแล้วนะครับ คิดดูว่าเหลือลัคนาหนึ่งตัวเออแต่โชคดีหน่อยที่ลัคนาเป็นคนครับไม่ใช่เป็นวัว หรือไม่ได้สัตว์อื่นอะไรประมาณนี้ก็ยังน้อยอ่ะยังคานอำนาจอ่ะสักครู่นะครับ สักครู่นี้ผ่านไปเหมือนโกหกเนาะอ่ะโอเคตัดต่อมาตรงนี้ทีนี้ เอ่อบัวเป็นนักษัตริย์ที่ดื้อเป็นราศีเนาะทั้งราศีทั้งนักษัตริย์นั่นแหละดื้อพอๆกันเนี่ยนะครับเพราะเป็นบัวเหมือนกันแล้วก็หมายถึงความอดทนแต่บึกบึนด้วยนะคือราศีพฤษภเนี่ยเอ่อ เท่าที่ผมเห็นนะคือลัคนาลัคนาพฤษภเนี่ยจะบึกบึนแต่ราศีผมไม่แน่ใจแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ตัวเล็กไม่ได้บึกบึนแต่โครงนี่ใหญ่มากอาจจะเป็นเพราะดาวเสาร์ก็ได้ คือถ้าเสาร์ดีอ่ะโครงกระดูกจะใหญ่จะหนานะครับจะแบบโอ้โหคือถอดเสื้อออกมานี่จะรู้เลยว่ากระดูกใหญ่มากนะครับตอนนี้ยิ่งผอมอยู่ยิ่งกระดูกโผล่เห็นหมดเลยครับคือกระดูกนี้ โปนขึ้นมานะครับมองเห็นหมดเลย กระดูกอยู่ตรงไหนมองเห็นหมดนะครับหัวใจอยู่ตรงไหนเห็นมันเต้นตุ๊บๆด้วยแหละขนาดมองด้วยตาเปล่ายังมองเห็นเลยว่าหัวใจมันเต้นอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผอมมากเนี่ยก็ว่าผมเป็นไทรอยด์เนาะก็เนี่ยแหละก็คือ กระดูกใหญ่กระดูกหนานะครับแต่พฤษภเนี่ย มันก็จะถูกกับธาตุดินนั่นแหละก็คือราศีมังกรคือดาวเสาร์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าในตรียางของราศีพฤษภราศีกันและราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่ มีดาวเสาร์อยู่ในตัวเขาเรียกว่า ตรียางนะครับอย่างราศีพฤษภจะมีตรียางเสาร์ตรียางพฤษภเองก็คือศุกร์นะครับเสาร์ก็คือมังกรแล้วก็มีตรียางพุธก็คือราศีกันจะอยู่ในราศีพฤษภมันจะแฝงอยู่ข้างในนะครับคืออย่างใครเกิดจุดกำเนิดอยู่ตรงไหนอ่ะเขาจะไปดูที่ว่า อยู่ตรียางอะไรอยู่องศาที่เท่าไหร่อยู่ในราศีอะไรใช่ไหมครับอยู่ในนักกษัตริย์ฤกษ์อะไรโมมันเราเห็นแค่สิบสองช่องตามจริงอ่ะข้างในมันมีเยอะมากนะครับมันมีอะไรที่ซ้อนซ้อนซ้อนทับกันอยู่เยอะแยะมากมายแต่โหราศาสตร์ไทยยังมีแค่สามก็คือราศีจักร ตรียางจักรแล้วก็นวางจักรใช่ไหมหรือในทางอินเดียก็จะเรียกว่า เดี๋ยวเอาเอาของอินเดียก่อนอินเดียจะมียี่สิบสี่ซ้อนกันในวงกลมเนี่ยครับคือแบบ งงตาแตกเลยคือผมแบบเคยเรียนศึกษาโหราศาสตร์อินเดียมา ประมาณครึ่งปีศึกษานะครับไม่ได้เรียนก็รู้มาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับคือแค่รู้แต่เกร็ดนะครับแต่ลึกๆจริงๆก็ไม่เข้าใจเพราะว่ามันไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทยไงครับอ่ามันก็เลยงงๆนิดนึงเนาะ ทีนี้อ่าใน ในที่เราเอามาเนี่ยมันคือความสำคัญของโหราศาสตร์จริงๆก็คือราชี ราศีจักรเนี่ยจะเรียกว่าราชีหรือราศีนั่นแหละเรียกว่าราชีนะครับส่วน ตรียางเนี่ยจะเรียกว่าจะเรียกว่าดาชัมชานะครับดาชัมชาก็คือ หมายถึงสามตรีตรีจักรตรีแปลว่าสามตรียางก็ตรีจักรนั่นแหละนะครับก็คือสามเนาะอันที่สองคือนวัมชานะครับนวัมชานี้คือนวางนะครับทุกคนรู้จักคำว่าตรียางนวางและก็ราศี ในโหราศาสตร์ไทยเนาะแต่ว่าโหราศาสตร์อินเดียก็ดูสามอันนี้แหละ เน้นเน้นหนักๆเลยนะครับแต่อินเดียจะดูเพิ่มที่ผมรู้ก็คือองศาสูงที่สุด ในดวงชะตาเป็นเขาเรียกว่ามีความสำคัญกับดวงชะตาเป็นอันดับที่สามรองจากราเขาเรียกว่าลัคนาแล้วก็ตนุลักษ์ตนุลักษ์หมายถึงดาวประจำตัวนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือองศาสูงนะครับดาวที่ได้องศาสูงที่สุดเนาะ แต่องศาสูงที่สุดเนี่ยจะได้ยากบอกเลย เพราะผมเนี่ยเกิดราศีพฤษภแล้วอยู่ปลายราศีมากๆคือแก่องศามากเลยทำให้ผมประสำเร็จช้าด้วยเพราะอาจารย์ในทางโหราศาสตร์อินเดียอันนี้บอกเลยนะไม่เปิดไม่ปิดเผย <laughs> ไม่ปกปิดเลยนะครับก็คือ ดาวอาทิตย์ไปดูดาวอาทิตย์ครับอาทิตย์ถ้ามีองศาน้อยๆเนี่ยโหราศาสตร์ไทยบอกว่าไม่มีกำลังไม่มีคือมันศูนย์องศาไม่มีกำลังแต่โหราศาสตร์อินเดียกลับบอกว่า มัน ไม่ไม่ไม่ใช่ขอโทษโหราศาสตร์อินเดียบอกว่ามันมันมีพลังน้อยดังนั้นเนี่ยถือว่าแบบต่ำเตี้ยเล่ดินเนาะเราก็ต้องเสริมเข้าไปในตำแหน่งอาทิตย์เพราะอาทิตย์คือความสำเร็จเนาะแต่แค่ว่า โหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะค่อนข้างว่าแบบเออถ้าเกาะวรคตนวังเกาะนู่นเกาะนี่ก็จะยกเว้นให้อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ทั้งดีและเสียในตัวถ้าไม่ได้วรคตนวังก็คือเสียเพราะว่ามันเกาะอยู่ปลายองศาหมายถึงไม่มีกำลังเนาะอะไรประมาณนี้โหราศาสตร์อินเดียก็บอกว่าไม่มีกำลังเหมือนกัน ดังนั้นไปพิจารณาดูสำหรับคนที่ดูเป็นนะครับไปดูว่าองศาดาวดวงไหนมากที่สุดนั่นแหละคือดาวที่สำคัญกับดวงชะตาของคุณ คุณจะเป็นคล้ายๆกับดาวดวงนั้นด้วยนะครับเพราะมันมีอิทธิพลรองอันดับสามเข้าใจไหมครับโอเค ทีนี้จบที่บัวก่อนนะครับมาเริ่มต้นที่กรรมในด้านดีหรือภพเรือนที่ดีหรือเรื่องราวที่ดีนั่นเองผมจะคัดมาอยู่สามราศีตามจริงผมว่าจะไม่เอาภพพันธุแล้วนะครับแต่ว่าโอเคมันสำคัญเดี๋ยวสำคัญยังไงมาดูกันให้นับจากตัวเองไปสี่ราศีนี่คือเกณฑ์ลัคนาแต่คำว่าสี่ราศีไม่ได้หมายถึงว่าจะมีแค่พันธุราศีเดียวนะแต่ว่าหนึ่ง สี่ เจ็ดสิบนะครับนับไปหนึ่ง สี่ เจ็ดสิบคือเกณฑ์ลัคนาแต่อันแรกคือพันธุแน่นอนหนึ่งอ่ะขอโทษหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นภพพันธุเห็นไหมนับสี่นะครับนับสี่ไปเรื่อยๆนะครับ นับสี่แรกเป็นพันธุพันธุคือสิ่งที่สำคัญกับมนุษย์มากใครไม่มีพันธุไม่ได้เกิดชาตินี้นะครับไปเกิดชาติหน้าเนาะเพราะว่าพันธุหมายถึงพันธุกรรมพันธุกรรมหมายถึงมีคือคือถ้าเป็นในทางพุทธศาสนาเรียกว่า กรรมพันธุแปลว่าคนเราอ่ะมี กรรมเป็นเผ่าพันธุ์นะครับกรรมเป็นเผ่าพันธุ์หมายถึงเรามีพ่อแม่แบบไหนเราเป็นแบบนั้นเช่น เราเลือกปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาพ่อแม่ของเราไม่ได้ถูกไหมดังนั้นเนี่ยภพพันธุคือเหมือนเสมือนหนึ่งว่าบังคับเราว่าเราเกิดมาคือแม่เราก็อยู่เนี่ย ก็คือพูดง่ายว่าแม่ก็คือผู้คลอดเราออกมาถูกไหมพ่อก็คือผู้ที่ทำให้เราเกิดขึ้นมาดังนั้นเนี่ยพันธุคือพ่อแม่ คือพ่อแม่เราก็ได้แล้วก็ตัวเราเนี่ยเรียกว่าหนึ่งเจนแล้วก็ตัวเรากับสามีหรือภรรยา ก็มีลูกนั่นอีกหนึ่งเจนเขาเรียกว่าเราอ่ะเป็นตัวคล้องไว้ทุกคนเนี่ยจะเป็นตัวคล้องของเจนสองเจนก็คือปู่ย่าตายายกับลูกหลานถูกไหมครับตัวเราคือ คือเราก็นับตัวเองอ่ะแต่ถ้าลูกหลานจะเรียกเราพ่อแม่เนาะอ่ะนะครับเข้าใจแบบนี้เนาะเพราะเราอ่ะทุกคนเกิดมามีบุตรเห็นไหมครับคือหมายถึงว่าโดยส่วนใหญ่มีบุตรกันนะครับแล้วก็มี สุภะสุภะแปลว่าพ่อแม่ผู้ใหญ่นะครับญาติผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นพันธุจะเป็นครอบครัวนะครับอ่ะดังนั้นเนี่ยคือสุภาพมันไม่ได้รวมว่าพ่อแม่หรือครอบครัวเราแต่มันหมายถึงทุกคนที่เป็นผู้ใหญ่ในชีวิตของเรานะครับอย่างเช่นแต่ต้องวงเล็บด้วยว่าเป็นผู้ช่วยเหลือเราด้วยก็หมายถึงว่าบางทีพ่อแม่ไม่ค่อยได้เลี้ยงอ่ะไปฝากไว้ลุงป้านาอาให้ลุงป้านาอาเป็นคนเลี้ยงเนี่ยก็คือสุภาพเหมือนกันเห็นไหมครับคือผู้ช่วยเหลือของเราแต่อันนี้คือพ่อแม่นอกนั้นจะถามว่าญาติก็ใช่แต่หมายความว่าส่วนใหญ่จะเป็นพ่อแม่มากกว่าสำหรับที่ ผ่านๆมาแล้วศึกษาดูเนี่ยนะครับส่วนมากจะเป็นพ่อแม่และเป็นตัวเราเนาะหรือตัวเรากับสามีภรรยาแล้วก็ลูกก็ได้เนาะแต่มันหมายถึงญาติก็ได้นะครับเพราะเราเกิดมามีญาติพี่น้องกันทุกคนนั่นแหละถูกปะ อ่ะประมาณนี้ก็คือความสำคัญอีกอย่างหนึ่งความสำคัญก็คือ เป็นอสังหาของทุกคนก็หมายความว่าคนเราทำงานเพื่อได้เงินได้เงินเอาไปแลกเปลี่ยนหรือซื้อนั่นแหละเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนกับ หลักทรัพย์ก็คือบ้านรถที่ดินนั่นเองครับดังนั้นพันธุสำคัญเนาะมันมันหมายถึงความมั่นคงของชีวิตเพราะว่าพันธุกรรมก็คือการสืบทอด สืบทอดหมายถึงสืบทอดลูกหลานนะครับก็คือพันธุเหมือนกันเนาะอ่ะคือสืบทอดพันธุกรรมก็ได้ด้วยก็หมายความว่าอาจจะมีโรคประจำตัวอะไรบางอย่างที่สืบทอดต่อกันมาเช่นใครเป็นโรคทาลัสเมียอย่างเงี้ยครับก็จะสืบสายเลือดต่อกันไปเนาะแต่ตามจริงใครเป็นโรคทาลัสเมียเนี่ยเขาห้าม นะครับเขาห้ามแต่งงานเพราะว่าไม่งั้นลูกออกมาก็คือประชากรจะด้อยลงนะครับหมายถึงว่าด้อยคุณภาพอะเพราะว่าการเป็นทาลัสเมียคือ โรคเลือดจางอะครับดังนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยมีแรงอ่อนปกเปียกง่ายอะไรประมาณนี้ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าผมอาจจะเป็น แฝงทาลัสเมียด้วยก็ได้นะเพราะว่าแม่เนี่ยเริ่มสงสัยว่าตัวตัวเองอ่ะจะเป็นทาลัสเมียหรือเปล่าจากยายอย่างเงี้ยครับแต่นี้เราก็ไม่รู้เนาะก็คือพูดง่ายๆว่าอืมก็หลายคนยังไม่ตระหนักกับเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าเป็นผมนะผมก็จะตระหนักว่าเออเราไม่ควรไปยุ่งกับใครเพราะว่ามันอาจจะสืบทอดต่อไปหาคนอื่นได้คือแบบสงสารลูกหลานนะครับเออ ผมยังไม่ชอบไม่อยากมีลูกเพราะว่า มันชีวิตสมัยนี้มันโหดร้ายเนาะ เด็กน้อยเนี่ยต้องแข่งแย่งชิงดีกันแล้วอยู่ในโลกที่มันไม่ได้สงบสุขเหมือนตอนที่เราเกิดมาตอนเราเกิดมาเนี่ยมันเป็นโลกที่สงบสุขสมัยนี้มันเป็นโลกที่อันตรายมากและน่ากลัวด้วยเนาะ อย่างเด็กน้อยกราดยิงเนี่ยครับก็มันก็ดูไม่น่าโอเคเท่าไหร่ถูกไหมอะไรประมาณนี้ก็คือเด็กมันมีความเครียดสูงนะครับแล้วมันโตไวด้วยไงมันก็เลยมีวุฒิภาวะที่ เหมือนจะเยอะกว่าตัวเองขึ้นไปแต่มันก็ดูเหมือนเด็กเหมือนเดิมนี่ไงครับเพราะว่าภาวะของตัวเด็กเองเนี่ยก็คงไม่ได้แบบสูงเท่ากับมันอ่าเขาเรียกว่าผู้ใหญ่หรอกถูกไหมครับอะไรประมาณนี้ อ่ะทีนี้เรามาดูที่ภพสุภาต่อสุภาเนี่ยเพิ่งพูดไปหมาดๆคลิปที่แล้วนี่เองครับจะพูดแค่เล็กน้อยก็พอสุภาแปลว่าดีงามสุภาคือความเป็นมงคลของชีวิตเรานี่แหละครับสุภาคือผู้ช่วยเหลือผู้อุปถัมภ์ดีใช่ไหมอ่ะนะครับผู้ที่ช่วยเราก็คือเจ้านายหัวหน้าด้วยนะครับพ่อแม่เราด้วยคนที่ช่วยเหลือเราทุกคนก็คือสุภานะครับต่อไปเรามาดูที่ภพลาภะสุดท้ายอันนี้เป็นรูปธรรมนามธรรมนามธรรมเพราะบ้านอสังหาทุกอย่างจับได้แต่สุภาเนี่ยตามจริงเป็นผู้ใหญ่ก็จริงแต่มันหมายถึงความสุขความเจริญ โชคดีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันจับต้องไม่ได้ ตามจริงสุภาเดิมเนี่ยจับต้องไม่ได้นะครับ ลาภะก็เป็นการจับต้องไม่ได้โชคดีของเราอยู่ตรงไหนเราไม่ทราบใครอยากโชคดีอย่าผมเสริมให้ก็คือ เอ่อให้ใส่ เออแต่เออดาวพฤหัสบดีได้ได้ได้นะครับคือใครอยากเสริมโชคลาภของตัวเองดึงดูดโชคลาภของตัวเองแต่นี้ยังไม่แน่นอนนะแต่หมายถึงภาพรวมนะครับก็คือ สีเหลืองจะมีซิทรินนะครับกับ เอ่ออะไรอะหยกน้ำผึ้งแต่หยกน้ำผึ้งมันบางทีมันไม่สวยอะนะครับแต่ซิทรินนี่โอ้โหหรูหราแพงมากนะครับเป็นเป็นอะไรที่หินสีที่มันแพงที่สุดนะครับคือแพงเหมือนไหมทองเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับเป็นน้องๆไหมทองนะครับพวกซิทรินเนี่ยนะครับเอ่อ เพราะว่าการเกิดของมันจะเป็นผลึก และผลึกเนี่ยนะมันเล็กๆเองไงพอมาเจียปุ๊บเนี่ยยิ่งยิ่งเม็ดใหญ่ก็ยิ่งแพงเพราะว่ามันต้องใช้เนื้อที่กว้างถูกไหมแต่ถ้าเปิดยิ่งลูกเล็กก็ไม่ก็ไม่แพงเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็คือรวมๆแล้วเป็นหินที่ค่อนข้างอยู่ top นะครับอ่าอะไรประมาณนี้พวก top top เนี่ย เอ่อ อะไรอีกดี สีเหลืองก็คือพวกอัมพันธ์แต่อัมพันธ์หายากแล้วก็ เอ่อที่จีนขายแพงมากที่เห็นที่เห็นเห็นมานะครับคืออัมพันธ์เนี่ยแค่เป็นแบบก้อนเล็กๆนะครับเล็กๆแบบเป็นแค่ อ่าเขาเรียกอะไร ติ่งหนึ่งของของเอ่อหินตัวเนี้ยคือมันเป็นยางสนพันปีนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นยางไม้คือมันไม่ใช่อัญมณีหินนะครับแต่มันหมายความว่ามันคือคล้ายๆกับหินนั่นแหละมันแข็งเป็นหินน่ะอะไรประมาณนี้พอผ่านไปประมาณพันกว่าปีถูกไหมมันก็เลยแบบเป็นดึกดำบรรพ์เลยนะเออยางตัวเนี้ยดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอามาเป็น เอ่อหินด้วยแต่ตามจริงมันไม่ใช่หินครับเหมือนปะการังแดงเหมือนกันปะการังแดงก็ไม่ใช่หินแต่มันเป็นปะการังที่หมายถึงแคลเซียมที่มันงอกขึ้นมาในน้ำอ่ะเนาะก็คือพวกปะการังทั้งหลายนั่นเองอย่างไข่มุกก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยครับแต่ว่าพวกนี้เป็นคล้ายๆกับคำว่าหินนั่นแหละครับเพราะว่ามันก็แข็งเหมือนกันแล้วมันก็มีคุณสมบัติที่ช่วยเหลือเราได้เหมือนกันแต่มันอาจจะช่วยค่อยๆอ่อนๆเล็กๆน้อยๆซึมๆเข้าไปแต่เราใช้มากๆเมื่อไหร่แล้วเราผูกพันกับมันมากเท่าไหร่เราจะรู้เลยว่ามันสำคัญกับชีวิตเรามากอย่างผมเนี่ยใส่ทุกวันก็คือพอไม่ได้ใส่ออกจากบ้านรู้สึกไม่ คือประหม่าแล้วอะแบบ